นะจ๊ะ นะคะสองตัวเต็มมาแล้วจ้า เต็มสูตรวันนี้นะจ๊ะที่รักค่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานิดนึงค่ะอุ้ยวันนี้นะคะ Facebook ถล่มทลายนะคะสายโทรมาไม่ได้รับต้องหลายร้อยสายกราบขออภัยด้วยค่ะวันนี้คุยงานอยู่นะคะนะหลังกลับจากคุยงานแล้วนะคะได้มีโอกาสรับสายหนูอยากได้พระพิฆเนศอ่ะหนู F ไม่ทันอาจารย์ทำไงดีคะนะคะใคร F ไม่ทันทักน้องแอดมินเข้าไปในข้อความแชทค่ะนะคะสวัสดีจ้าที่รักค่ะคิดถึงกันไหมไม่เจอกัน ไม่ถึง24ชั่วโมงแต่คิดถึงกันหรือเปล่านะคะคิดถึงแฟนเพจจังเลยนะ คิดถึงแฟนเพจก็บอกคิดถึงอาจารย์เห็นหน้าอาจารย์หนูคิดถึงหวยแปว <laughs> แต่ก็ดีใจนะอย่างน้อยหน้าของเรานะคะเป็นสโลแกนของหวยได้ก็โอเคแสดงว่าหน้าของอาจารย์เข้เหมือนรางวัลที่1 <laughs> วันนี้ขออนุญาตแต่งตัวเรียบๆง่ายๆนะคะพอดีว่ากลับมาเปลี่ยนชุดไม่ทันค่ะที่รักค่ะนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าที่รักค่ะ แล้วมีแฟนเพจถามอาจารย์ ทำไมเดี๋ยวนี้ ของอาจารย์นะโฆษณามันขึ้นด้วยนะฮะ ให้อาจารย์ชัดตอบให้หน่อยค่ะ ทำไมโฆษณาขึ้นคะหนูพูดถูกหนูจะพูดถูกไหมอาจารย์เปิดรับดาวใช่ไหม
ตอนนี้เราเปิดรับรายได้จากการสร้างจากการรับดาวแฟนเพจก็จะมีโฆษณาเข้ามาแทรกด้วยบางท่าน
อ๋อแล้วเปิดรายได้ด้วยการรับดาวจากแฟนเพจนะคะหมายถึงใครที่ส่งดาวมาเราเปิดรับรายได้จากดาว ก็เลยมีโฆษณาขึ้นมาแทรกด้วยค่ะพี่จ๋านะกราบขออภัยบางครั้งที่มีอรรถรสอาจจะเสียอรรถรสไปนิดนึงอธิรักขานะคะนะก็ถือซะว่านะคะนะพี่ๆที่ส่งดาวมาจะได้มีส่วนหนึ่งที่อาจารย์เคแบ่งไว้ทำบุญนะคะว้าว 1,800 แล้วสวัสดีจ้า สวัสดีที่รักเข้ามาและฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยเด้อพี่ชยุทธสวัสดีค่ะคุณประภัยศรีสวัสดีค่ะคุณปริศนาสวัสดีค่ะคุณจิรวรรณสวัสดีค่ะ คุณณภาพรสวัสดีค่ะคุณนฤมลสวัสดีจ้าพี่จ๋า 2,400 กว่าท่านแล้วต้อนรับ นะคะพลังงานแห่งความปังยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านค่ะนะคะ นะเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนิดนึง2ตัวเต็มสูตรมาละเด้อ <laughs> วันนี้เสียงแจ๋ววันนี้เสียงแจ๋วนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไลฟ์ไม่ได้แล้วนะคะพี่จ๋านะคะพอดีว่าไปธุระข้างนอกมาคิดว่ากลับไม่ทันนะคะกลับมาทันพอได้กินข้าวเด้ก็อ้อมกระแอมพอได้กินข้าวเข้าไปเอ้ยมีแหงนะอยู่ดีมีแหงพ่อแม่พี่น้องนะคะอย่าว่าแต่อยู่ดีมีหวยเลยอยู่ดีมีแหงด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยู่กับอาจารย์เคนอกจากจะมีแหงแล้วมีหวยอีกต่างหากนะคะ <laughs> หวยมาแล้วค่ะ อาจารย์ชัดพิมพ์ถึงไหนแล้วคะ54 92ระวังกระดกเป็น62ค่ะ92ระวังกระดกเป็น62และ35ค่ะ และ35ค่ะที่รักค่ะ และ35จ้ะที่รัก
แป๊บนึง
และ35จ้ะ ทันไหมจ๊ะ54นะคะ92ระวังกระดกเป็น62นะแล้วก็35ค่ะที่รักขาทันบ่เอ่ย ทันเลือกบ่เอ่ยแบบทองม้วนแบบ9บาทแบบคละรถใช่ไหมที่รักพิมพ์รหัสคือ ขอไข่ทอทหารเลข1ค่ะ นะขอไข่ทอทหารเลข1ค่ะนะคะ นะ ขอไข่ทอทหารเลข1จะเป็นแบบ9บาทค่ะ นะที่รักทันไหมเอ่ยทันไหมจ๊ะ ทันไหมทันไหม นะ นะ ต่อไปจ้ะ เลขที่เน้นให้ ชุดนี้อาจารย์แค่พี่ๆถ่ายว่าอาจารย์แค่จริงๆอาจารย์แค่ชอบ3เลขเลย ถ้าเป็นชุดเนี้ย แบบไม่อยากตัดออกสักชุดเดียวไม่อยากตัดออกสักเลขเดียวเลยอะที่รัก แต่ว่าเดี๋ยวรักต้องเลือกให้นะคะ <laughs> เดี๋ยวรักต้องเลือกนะคะรักแล้วมันก็ต้องเลือกให้นะคะ นะเอาละ เลขแรกที่เลือกค่ะ35 35นี่ตามได้เลยนะ35 35ตอนนี้นะคะขอคนละ1ไลค์1แชร์ไว้เตรียมไว้เลยนะคะตอนนี้ยังไม่ครบ 3,000 แชร์นะคะ ครบ 3,000 แชร์แล้วจะให้ตัวเด่นนะก่อนไปสวัสดีพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีพี่มันธนาจ้ะพี่จ๋าสวัสดีพี่จอยจ้าสวัสดีพี่สมนึกจ้าวันนี้แถมเลข ทูบแล้วก็พิมพ์เลขทูบนะคะแล้วก็สูตรความน่าจะเป็นนะคะใบหวยของอาจารย์เคนะคะสูตรความน่าจะเป็นเนี่ยแถมไปในกล่องให้นะคะเป็นวันสุดท้ายของสูตรนี้นะคะนะของสูตรงวดที่จะถึงต้นเดือนเนี่ยนะคะ35สุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะเลขแรกที่เลือกนะคะ ทายเล่นๆ35ไว้ พี่พิมพ์ประภาถูกอย่างแรกคือ35ว้ายบอกเลยนะคะใช่ค่ะนะ35นะ35เลขแรกจ้ะ เลขต่อไปจะที่รักพิมพ์ให้หน่อยนะพอดีอาจารย์ชัดติดสายนะคะติดสายอยู่ค่ะนะคะ นะ35 35สวัสดีพี่กมลวันจ้านะคะ ต่อไปเลขที่เน้นให้ บอกไว้ก่อนเลยนะคะสูตรนี้เจ้าของเองซื้อทั้ง3เลขนะคะ นะแต่ต้องเน้นให้จริงๆเลือก54ค่ะ เลือก54ค่ะที่รัก เน้นให้จริงๆเลือก54นะคะ แต่9229เนี่ยชอบเป็นทุนเดิมตั้งแต่งวดที่แล้วค่ะนะคะจะเป็นเลขที่อาจารย์เคตามนะคะเน้นให้คือ54และ35ค่ะที่รักค่ะ54และ35กล้วยกวนกล้วยกวนเดี๋ยวบอกพี่ๆไว้ก่อนนะคะกล้วยกวนจริงๆอร่อยมากตรงเนี้ย โรงงานพิมพ์มาผิดจริงๆเขา180กรัมแต่ว่าโรงงานพิมพ์กล่องพิมพ์ถุงมาให้อาจารย์เค200เขาก็เลยขีดทิ้งแต่จริงๆในนี้180กรัมนะคะปกติห่อละ35บาทถึง40บาทวันนี้ให้ ติ๊กตอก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 20บาท ทองม้วน9บาทรหัสขอไข่ทอทหารเลข1ขอไข่ทอทหารเลข1ค่ะที่รักนะทองม้วน9บาทรหัสขอไข่ทอทหารเลข1จ้ะ ใครอยากได้สบู่ก็ละ159ไม่ได้ขายเดี๋ยวกล่องมานะคะอะไรเรียบร้อยแล้ว นะคะจะขาย159 บาทเด้จะรับตัวแทนเด้มันใช้ดีมากๆเลยด้วยค่ะแก้คันดีจังเลยนะคะใครที่เป็น มีกลิ่นนะคะมีกลิ่นจักตุเลตุงเบยหรือว่านะกลิ่นเท้ากลิ่นเปรี้ยวที่ตัวที่ไม่ค่อยชอบไม่ชอบกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นใครที่เป็นคนที่ตาตุ่มดำนะคะค่อยๆทาค่อยๆถูค่ะนะคะ รับประกันเลยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้พี่สาวอาจารย์เคบอกหุ้ยบ้านอาจารย์เคเรียกตาปอมเด้บอกเรียกตาตุ่มนะคะนะแต่ว่าพยายามเรียกภาษากลางให้พี่ๆเข้าใจง่ายใครตาปอมดำนะคะฝนดูถูขึ้นดีแท้พ่อแม่พี่น้องนะคะใครอยากได้นะคะรหัสชอช้างเลข3ก้อนละ20 บาทค่ะนะเหลือไม่มากเท่าไหร่แล้วค่ะ80 กรัมนะ20 บาทพิมพ์ได้เลยค่ะนะคะเอาละ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อาจารย์เค บอกพี่ๆแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะประกาศเป็นทางการอีกทีวันที่25นะคะเลขเด่นนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆที่ติดตามรับชมอาจารย์ชัดอาจารย์เคเดี๋ยวพี่ๆเตรียมพบกับอาจารย์ชัดนะคะอาจารย์ชัดจะพาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิใครที่ดวงไม่ดีดวงตกนะคะลองนั่งสมาธิแบบเบิกบุญเก่ามาใช้กับอาจารย์ชัดต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะมาทำแบบนี้นะที่รักคนเรามัน แหมอาจารย์เคก็เด็กนิเทศอาจารย์ชัดก็เด็กนิเทศเราหนีในเรื่องของการที่ จะมาทำงานสายบุญเนี่ยมาหลายครั้ง แต่ว่ามีโหนนะคะลูกศิษย์ของหลวงปู่หงพรหมปัญโยเนี่ยได้ทำนายไว้แล้วว่า คุณหนีไม่พ้นกับอาชีพปล่อยเช่าเครื่องรางของขลังพระ คุณมาทางสายนี้ อาจารย์เคหนีไปทำอย่างอื่นมาตั้งหลายปีนะคะ ก็ต้องกลับมาวังวนเดิมนะคะ แล้วก็ รายการพระเราทำมาร่วม13 ปีเชื่อไหมว่าอาจารย์ชัดอาจารย์เคมีครูบา
ไหนคะ
สุด3ตัวค่ะ375 3ตัวสุดปังค่ะอาจารย์ นะคะ375สุดปัง ต่อไปจ้ะนะคะต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อทันปะค่ะ925 925 925ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทันปะคะเนี่ยทันปะค่ะอะโหลอะโหล <laughs> ไปจ้ะ925แล้วเนาะต่อไปค่ะเลขที่3ค่ะเดี๋ยวตัดให้นะที่รักนะคะ840 840มองไม่เห็น375เลยที่รักอยู่ตรงนี้ตรงนี้พี่ที่ ต้องสลับข้างเนาะต้องตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้นะพี่จ๋านะ ลูกไข่เนาะสวยจริงๆ <laughs> พ่อชื่อตาดาแม่ชื่อยายนนท์ค่ะที่รัก